ถ้ามองกว้างออกไปนอกกรอบของสงครามอิสราเอลฮามาสอย่างที่เราเห็นภาพกันมาโดยตลอดแล้วครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะลุกลามบานปลายไปไหนไปหลายแนวรบเหลือเกิน นอกจากสงครามอิสราเอลฮามาสในฉนวนกาซาเราอาจจะต้องพูดถึงพื้นที่ชายแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอน ที่มีการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ เราอาจจะต้องมีความกังวลเกี่ยวกับกรณีของอิหร่านและชาติอื่นๆ และพื้นที่ที่หลายคนมีความกังวลมากที่สุดแล้วก็จับตาเป็นพิเศษเพราะว่านอกจากจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งแล้วยังมี เรื่องของเศรษฐกิจโลกเป็นผลกระทบเชิงเศรษฐกิจมากที่สุดจากกรณีนี้ก็ว่าได้ก็คือสถานการณ์ในทะเลแดงนะครับสถานการณ์ในทะเลแดงเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการที่กลุ่มติดอาวุธฮูตีก่อเหตุโจมตีเรือพาณิชย์ที่แล่นผ่านทะเลแดงนั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนอกจาก จะเกิดเหตุโจมตีจะมีการใช้อาวุธใส่เรือที่แล่นในพื้นที่ทะเลแดงแล้วนะครับ มันก็ยังทำให้ผู้ประกอบการโลจิสติก ที่เดิมทีใช้เส้นทางบริเวณนี้ในการสัญจรไปมาขนส่งทางทะเลเนี่ย ไม่มั่นใจ แล้วก็ยอมใช้ทางอ้อมที่แม้จะเสียเวลามากกว่าและทำให้ต้นทุนขนส่งมากขึ้นแต่หลายคนก็มองว่าแม้จะอ้อมแม้จะมีต้นทุนมากขึ้นก็ยังดีกว่าเอาเรือและสินค้าที่อยู่ในเรือไปเสี่ยงที่จะถูกโจมตีในพื้นที่ทะเลแดง ตรงนี้สำคัญมากนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องห้ามลืมก็คือทะเลแดงเป็นเส้นทางที่เชื่อมมาจากคลองสุเอซ และคลองสุเอซก็เป็นคลองขุดที่ถูกสร้างเพื่อลดระยะเวลาการเดินเรือที่เดิมต้องอ้อมแหลมกู๊ดโฮปตรงทวีปแอฟริกา ผลจากการที่พื้นที่ทะเลแดงตรงนี้มีความเสี่ยงเนี่ยก็เลยทำให้บริษัทโลจิสติกจำนวนไม่น้อยเลือกที่จะ ไปใช้เส้นทางโบราณก็คือไปอ้อมแหลมกู๊ดโฮป และทำให้จำนวนเรือที่แล่นผ่านคลองสุเอซลดลงอย่างเห็นได้ชัด คำถามก็คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดเนี่ย ชัดขนาดไหนวันนี้มีคำตอบนะครับคำตอบที่มีการประเมินก็คือจากสถานการณ์ความไม่สงบในทะเลแดงเนี่ย ทำให้มีเรือที่แล่นผ่านทะเลแดงลดลงไปถึง 42% ครับ 42% ก็คือเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา นี่เป็นตัวเลขล่าสุดที่มีการประเมินมาจากการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรือว่าอังถัด ที่เปิดเผยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลจากอังถัดยังชี้ด้วยครับว่าถ้าให้เทียบตัวเลขเรือบรรทุกสินค้าแบบคอนเทนเนอร์ที่ผ่านคลองสุเอซแบบปีต่อปี ก็คือเทียบตัวเลขปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยถ้าใช้วิธีการเทียบแบบนี้เนี่ยตัวเลขปีนี้ลดลงไปถึง 67% ทีเดียวนะครับ เรือคอนเทนเนอร์ที่เคยผ่านคลองสุเอซ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับทะเลแดงเนี่ยตอนนี้ลดลงไปถึง 67% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น ลดเยอะขนาดนี้ส่งผลกระทบต่อโลกขนาดไหน คิดตามคิดต่อกันแบบนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อภาคการขนส่งโลจิสติกส์มาก เพราะว่าตามปกติแล้วการขนส่งทางเรือ คือเส้นเลือดใหญ่ของระบบการขนส่งโลจิสติกส์ของโลกครับการแลกเปลี่ยนสินค้าที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยจะอาศัยการเดินเรือทะเล เป็นเส้นทาง หลักมากถึงกว่า 80% และแน่นอนนะครับเส้นทางที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่มาแล้วก็คือคลองสุเอซ คลองสุเอซก็จะต่อ มาที่ทะเลแดง เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกัน และทะเลแดงก็กำลังเป็นพื้นที่ที่กำลังมีความกังวลในตอนนี้ เอาเส้นทางคลองสุเอซเนี่ยนะครับ คลองสุเอซเชื่อมทะเลแดงเนี่ยเป็นเส้นทางที่ครองสัดส่วนการเดินเรือ 12-15% ของการค้าโลกเลยนะครับ โดยในสถานการณ์ปกติเนี่ยจะมีเรือแล่นผ่านพื้นที่ตรงทะเลแดงที่กำลังมีปัญหาถูกจับตาและมีความกังวลเนี่ย ถ้าสถานการณ์ปกติจะมีเรือแล่นผ่านทะเลแดงราว 20,000 ลำต่อปี พื้นที่ตรงทะเลแดงเนี่ยถูกเปรียบเลยว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างยุโรปกับเอเชียเลยนะครับ ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบให้ชัดขึ้นไปอีกนะครับผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าพื้นที่ตรงทะเลแดงนี่แหละครับสำคัญ และเกิดเป็นความเสียหายมากกว่าพื้นที่ ที่เป็นจุดเชื่อมต่อหรือว่าถูกมองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ ทางการเดินเรือทะเลพื้นที่อื่นๆด้วยซ้ำก่อนหน้านี้เคยมีสถานการณ์ความกังวลเกิดขึ้นในพื้นที่อื่นที่ถูกมองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์พื้นที่การค้าการเดินเรือทะเลนะครับแต่ว่าหลายครั้งก็ถูกมองว่าความกังวลผลกระทบความเสียหายไม่ได้รุนแรงเท่ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในทะเลแดงก่อนหน้านี้เคยเกิดที่ไหนบ้างครับเคยเกิดขึ้นที่ทะเลดำทะเลดำเนี่ยเผชิญอุปสรรคผลจากสงครามยูเครน แต่ปรากฏว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในทะเลดำตอนนั้นยังน้อยกว่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในทะเลแดงตอนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มีความกังวลเกิดขึ้นที่คลองปานามาคลองปานามาเคยเกิดเหตุว่าระดับน้ำในคลองปานามาลดลงจนส่งผลต่อการเดินเรือ ในตอนนั้นเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็ยังไม่สามารถเทียบเท่ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในทะเลแดงตอนนี้ โดยแจนฮอฟแมนหัวหน้าของอังถัดยอมรับนะครับว่าในตอนนี้อังถัดกำลังกังวลอย่างมากต่อการโจมตีเรือสินค้าที่แล่นผ่านทะเลแดง เนื่องจากมันจะยิ่งสร้างความตึงเครียดให้กับการค้าโลกทำให้เกิดอุปสรรคทางการค้า ตามมาด้วย เห็นไหมครับว่าทะเลแดงสำคัญขนาดไหน ดูแล้วทะเลแดงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ และหลายคนอาจมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดข่าวที่เรารับรู้รับทราบมาโดยตลอด ดูเหมือนว่าชาติตะวันตกจะให้ความสำคัญกับทะเลแดงมากๆซึ่งก็จริงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันก็คือ พื้นที่ทะเลแดงกลายเป็นพื้นที่ที่ทุกฝ่ายกังวลจริงๆครับ ผมกำลังบอกว่าจีนก็มีความกังวลในเรื่องนี้มากด้วยนะครับ มีความกังวลในเรื่องนี้ มาก ถึงขั้นมีการออกมาเปิดเผยว่าจีนถึงขั้นไปคุยกับอิหร่านเลย ไปคุยกับอิหร่านเพื่อหวังว่าอิหร่านจะไปบอก ให้กลุ่มติดอาวุธฮูตีหยุดการโจมตี เรือพาณิชย์ในทะเลแดงครับ นี่เป็นท่าทีที่ออกมาจากจีนเป็นท่าทีที่ออกมาจากประเทศ ที่ถูกมองตลอดว่า ไม่ได้อยู่ฝั่งตะวันตกขนาดนั้น แต่ในวันนี้จีนมีเป้าหมาย แทบจะเป็นแบบเดียวกับตะวันตกแล้วก็เป็นเป้าหมายเดียวกับทั้งโลกครับ ก็คือไม่อยากเห็นกลุ่มฮูตี โจมตีเรือสินค้าในทะเลแดง โดยจีนนั้นดูเหมือนว่าจะใช้วิธี พยายามโน้มน้าวให้อิหร่าน ไปคุยกับฮูตีให้หยุดการกระทำนี้นะครับ นี่เป็นรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์ที่อ้างแหล่งข่าวครับแหล่งข่าวที่ว่าเป็นนักการทูตอิหร่านหลายคนเลยนะครับ นักการทูตอิหร่านหลายคนเปิดเผยกับรอยเตอร์บอกว่าทางการจีนได้ร้องขอไปยังรัฐบาลอิหร่าน ให้ช่วยไปคุยกับกลุ่มติดอาวุธฮูตีเพื่อให้ฮูตีลดการโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดง ซึ่งสำหรับจีนแล้วนี่ถือเป็นความเสี่ยง ที่ทำให้จีนเสียผลประโยชน์เช่นกัน รายงานของรอยเตอร์ระบุว่าการพูดคุยเรื่องนี้ระหว่างจีนกับอิหร่านเกิดขึ้นหลายครั้งในหลายวาระการประชุมนะครับแต่ว่าแหล่งข่าวไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดไปมากกว่านี้ว่าเกิดขึ้นกี่ครั้ง และเป็นการประชุมครั้งไหนบ้างแต่ว่ามีการเปิดเผยเนื้อหาสาระที่จีนพูดกับอิหร่านครับ คือการเน้นย้ำผ่านภาษาทางการทูต จีนพูดภาษาทางการทูตไปถึงอิหร่าน บอกว่าหากผลประโยชน์ของทางการจีน ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นแง่มุมใดก็ตาม นี่ย่อมจะส่งผลต่อความร่วมมือทางธุรกิจ ระหว่างจีนกับอิหร่านไปในตัวด้วย ก่อนจะร้องขอไปยังทางการอิหร่านให้ไปช่วยคุยกับกลุ่มฮูตีให้แสดงท่าทีที่อดทนอดกลั้น และยับยั้งการกระทำที่เกิดขึ้น ถ้าเราเอาภาษาทางการพูดที่จีนพูดกับอิหร่านมาถอดรหัสกันนะครับ ผ่านคำว่า มันจะส่งผลกระทบต่อความร่วมมือทางธุรกิจ ระหว่างจีนกับอิหร่านไปในตัวด้วยเนี่ย หาก ผลประโยชน์ของจีนได้รับผลกระทบจากการกระทำของกลุ่มฮูตีในทะเลแดง คำถามก็คือ ผลกระทบจากความร่วมมือทางธุรกิจร่วมกันระหว่างจีนกับอิหร่าน คืออะไรกันแน่ เรื่องนี้ทางการจีนไม่ได้ลงรายละเอียดหรือว่าพูดกับอิหร่านตรงๆถึงขนาดนั้นนะครับว่าผลกระทบที่จะตามมาเป็นเรื่องของอะไรกันแน่ แต่ถ้าเราไปดูตัวเลขการค้าระหว่างจีนกับอิหร่าน จะเห็นได้เลยครับว่าจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของอิหร่านนะครับ โดยเฉพาะน้ำมันดิบที่อิหร่านส่งออกไปให้กับโรงกลั่นจีนมากถึงกว่า 90% ของการส่งออกน้ำมันดิบทั้งหมดของอิหร่านเมื่อปีที่แล้ว ก็คืออิหร่านส่งน้ำมันดิบ ไปให้จีน 90% จากที่ส่งออกทั้งหมด แต่ถ้าไปดูทางการจีนครับน้ำมันจากอิหร่าน ที่อิหร่าน ส่งไปให้จีน 90% ของการส่งออกทั้งหมดเนี่ยนะครับ แต่ว่าเทียบเป็นการนำเข้าทั้งหมดที่จีนนำเข้าน้ำมันดิบทั้งหมดเนี่ยน้ำมันดิบที่มาจากอิหร่านคิดเป็นเพียง 10% ของน้ำมันที่จีนนำเข้าทั้งหมดทั้งหมดเท่านั้นครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าจีนใช้วิธีเลือกนำเข้าน้ำมันจากหลายแหล่งเพื่อลดความเสี่ยง ข้อมูลชิ้นนี้สะท้อนให้เห็นว่าดูเหมือนว่าอิหร่านกำลังพึ่งพารายได้จากการส่งออกน้ำมันไปให้จีนนะครับ 90% ของน้ำมันดิบทั้งหมดถูกส่งไปให้กับโรงกลั่นของประเทศจีน ขณะที่จีนดูเหมือนว่าจะไม่ได้พึ่งพาน้ำมันดิบ จากอิหร่านมากขนาดนั้นเพราะว่าจีน มีการซื้อน้ำมันจากหลายแหล่ง น้ำมันดิบที่มาจากอิหร่าน คิดเป็นเพียง 10% เท่านั้น มันก็เลยเกิดเป็นข้อสังเกตที่ว่า ถ้าจีนพูดว่ามันจะส่งผลกระทบต่อความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างจีนกับอิหร่าน หรือจะหมายถึงกรณีที่เกี่ยวข้องกับการที่จีนซื้อน้ำมันอิหร่าน หรือไม่ เรื่องการซื้อน้ำมันอิหร่านจะกลายเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อการทำธุรกิจ ระหว่างจีนกับอิหร่านหากสมมุติว่ามีการโจมตีเรือจีน ในทะเลแดงตามที่จีนบอกเอาไว้หรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นรายงานของรอยเตอร์อ้างความเห็นของนักการทูตคนหนึ่งที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อนะครับบอกว่าแม้อิหร่านจะส่งออกน้ำมันไปให้จีนในสัดส่วนที่สูงมาก แต่เอาเข้าจริงอิหร่านก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้สนใจ ทำตามการร้องขอของจีนขนาดนั้นเพราะว่านอกจากน้ำมันแล้ว ดูเหมือนว่าจีนก็ไม่ได้เข้าไปลงทุนในภาคส่วนอื่นๆของอิหร่านมากนัก โดยสื่อท้องถิ่นของอิหร่านเคยรายงานเมื่อปีที่แล้วนะครับชี้ว่าบริษัทจีนเข้าไปลงทุนในอิหร่านแค่185ล้านดอลลาร์สหรัฐแถมการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่น้ำมันจากอิหร่านไปจีนเมื่อปีที่แล้วยังลดลงไปอย่างมากตรงกันข้ามกับสินค้านำเข้าจากจีนที่เข้าไปในอิหร่านที่เติบโตขึ้นถึง 40% เมื่อเทียบกับ ปีก่อนนะฮะ นี่คือสิ่งที่ หลายคนตั้งข้อสังเกตถึงกระแสข่าวที่ออกมาล่าสุดที่เปิดเผยโดยรอยเตอร์นะครับ ที่บอกว่าจีนได้มีการไปพูดคุยกับอิหร่าน ไปบอก อิหร่านว่าช่วยไปคุยกับฮูตีให้หน่อย ให้หยุดการโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดงเสียที ผ่านภาษาทางการทูตที่บอกว่า หากผลประโยชน์ของจีนได้รับผลกระทบก็อาจจะส่งผลกระทบต่อมายังธุรกิจ ความร่วมมือความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ที่ทำร่วมกันระหว่างจีนกับอิหร่านด้วย แต่หลายฝ่ายก็วิเคราะห์นะครับว่าแม้จีนจะไปคุยกับอิหร่านแม้อิหร่านจะขายน้ำมันให้จีนมาก แต่อิหร่านก็อาจจะไม่จำเป็น ต้องฟังหรือว่าทำตามจีนขนาดนั้นก็ได้ อีกปัจจัยหนึ่งที่มีการวิเคราะห์ว่าอิหร่านอาจจะไม่ ทำตามคำร้องขอของจีนตามรายงานที่ออกมาเท่าไหร่ ก็คือต้องไม่ลืมนะครับว่า กลไกของอิหร่านในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคตอนนี้ อิหร่านดูเหมือนว่าจะใช้ ยุทธวิธี ตัวแทน ในการเผชิญหน้ากับความตึงเครียดที่เกิดขึ้น ตัวแทนในที่นี้ก็ชัดเจนแล้วครับก็คือกลุ่มติดอาวุธ ที่มีฐานที่มั่นในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮามาสในฉนวนกาซาฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน ฮูตีในเยเมนหรือว่ากลุ่มติดอาวุธอื่นๆที่เป็นพันธมิตรกับอิหร่านในอิรักและซีเรีย เพื่อเผชิญหน้า กับอีกฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับอิหร่านเพราะฉะนั้นการที่ อาจจะไปบอกให้ฮูตี ลดการกระทำ ในการโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดงนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับทิศทางของอิหร่านหรือไม่นี่ก็เป็นข้อสังเกต ที่เกิดขึ้นหรือไม่เหมือนกันนะครับแต่ถึงอย่างนั้นครับ เราก็คาดการณ์ ว่าอิหร่านจะทำหรือไม่ทำไม่ทราบ แต่หลายฝ่ายก็คาดหวังครับ หลายฝ่ายก็คาดหวังว่าการที่จีนคุยกับอิหร่านแล้วก็ร้องขออิหร่านแบบนี้มันน่าจะพอหวังผลได้ ว่าอิหร่านก็อาจจะไปช่วยคุยให้ อาจจะทำให้ฮูตีลดหรือว่าหยุดการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงไปหรือไม่ คนที่หวังผลเนี่ยก็กลายเป็นว่า เป็นชาติตะวันตกด้วยนะครับ ที่หวังผลว่าท่าทีที่ออกมาล่าสุดของจีน ที่ไปคุยกับอิหร่าน น่าจะช่วย ในการทำให้ฮูตียุติการโจมตีเรือ ในทะเลแดง มีการพูดถึงเรื่องนี้ ในหลายมิติเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของรัฐบาลสหรัฐ ได้ออกมาเปิดเผยว่ารัฐบาลสหรัฐได้เรียกร้องไปยังจีน ให้ไปคุยกับอิหร่าน เพื่อขอให้ฮูตียุติการโจมตีเรือในทะเลแดง จริงๆแล้วชาติตะวันตกเนี่ยพยายามทำหลายรูปแบบหลายวิธีนะครับ เพื่อหาทางให้ฮูตียุติการโจมตีให้ได้ย้อนกันเล็กน้อยครับถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้ชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐ ได้เปิดปฏิบัติการทั้งนำเรือลาดตระเวนไปจนถึงการใช้ไม้แข็งอย่างการเปิดปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นของฮูตีเพื่อลดศักยภาพในการโจมตีเรือในทะเลแดง แต่ว่าที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นวิธีของชาติตะวันตก ที่ถูกตั้งคำถามมากว่าไม่ได้ผลหรือเปล่า มิหนำซ้ำยังถูกมองด้วยว่านี่ยิ่งเป็นการราดน้ำมันลงบนกองเพลิงทำให้ฮูตียิ่งโจมตีสร้างความไม่ปลอดภัยในทะเลแดงเข้าไปอีกหรือไม่ วิธีที่ถูกมองว่าไม่ได้ผล การใช้กำลังทหารทั้งการลาดตระเวนหรือแม้กระทั่งการโจมตีเข้าไปเยเมนเพื่อลดศักยภาพ ของกลุ่มติดอาวุธฮูตี ถูกมองว่ายิ่งราดน้ำมัน ลงไปในกองเพลิงเข้าไปอีก ก็เลยดูเหมือนว่า รัฐบาลสหรัฐ จะเล่นไพ่อีกหน้าหนึ่งครับก็คือพยายามเข้าหาจีนด้วยหรือเปล่า ซึ่งความพยายามในการเข้าหาจีนนั้นยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และความพยายามที่จะเกิดขึ้นล่าสุดจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับ เพราะว่าในวันนี้ นายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนจะเดินทางเยือนประเทศไทย ขณะเดียวกันนายเจคซัลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ก็เยือนประเทศไทย และมีรายงานว่า ทั้งสองฝ่ายจะใช้ประเทศไทยเป็นสถานที่ในการพูดคุยกันและหารือกัน ระหว่างสหรัฐกับจีน เพื่อยุติการโจมตีเรือของพลเรือน ในทะเลแดงร่วมกัน นี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุด แล้วก็เป็นความเคลื่อนไหว ที่ออกมานะครับ โดย Facebook สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย เปิดเผยเรื่องนี้ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของจีนคุณหวังอี้จะเยือนประเทศไทย และจัดการพบปะหารือรอบใหม่กับเจคซัลลิแวน ผู้ช่วยประธานาธิบดีฝ่ายกิจการความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ นี่เป็นการเปิดเผยจากกระทรวงการต่างประเทศจีนครับ คุณวังเหวินปิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกว่าตามคำเชิญของนายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย นายหวังอี้สมาชิกคณะกรรมการประจำกรมการเมืองคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน จะเดินทางมาเยือนประเทศไทยระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 มกราคม 2567 ตามที่จีนและสหรัฐอเมริกาตกลงกัน หวังอี้จะจัดการพบปะหารือรอบใหม่กับเจคซัลลิแวนผู้ช่วยประธานาธิบดีฝ่ายกิจการความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐที่กรุงเทพ นี่ครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ชื่อของนายเจคซัลลิแวน เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐที่เป็นคนไปพูดคุยหารือ เกี่ยวกับกลุ่มติดอาวุธฮูตี แล้วก็พูดคุยหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีน มาแล้วหลายครั้งนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่านอกจากเรื่องนี้แล้ว ดูเหมือนว่า จะมีการหารือเรื่องอื่นอีก โดยใช้ประเทศไทยเป็นสถานที่หารือนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนกับที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ น่าจะพูดคุยเรื่องอื่นๆ อีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ ที่แม้ในระยะหลังจะมีการกลับมาหารือพูดคุยกันมากขึ้น หลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน พบกับประธานาธิบดีโจไบเดน ของสหรัฐเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สหรัฐอเมริกา จีนกับสหรัฐดูเหมือนว่าจะมีการหารือมากขึ้นนะครับ แต่ว่าความตึงเครียด ก็ยังเกิดขึ้นในหลายจุดหลายมิติ เช่น ความตึงเครียดบริเวณช่องแคบไต้หวัน กรณีที่มีเรือของสหรัฐแล่นไปในพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็เกิดเป็นความกังวลขึ้นมา ก็น่าจะมีเรื่องนี้ในการหารือ รวมถึงความตึงเครียด ในภูมิภาคด้วยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าคุณเจคซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเนี่ยถึงประเทศไทยแล้วนะครับมีภาพล่าสุดที่ออกมาก็คือคุณเจคซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐได้เข้าเยี่ยมคารวะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็เข้าหารือกับคุณปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยที่กระทรวงการต่างประเทศ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.